เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ ปี 2006 ครับ สวยใสเดิมโรงงานเลย เครื่องดีเกียร์ออโต้ รถพร้อมใช้งาน กับราคาถูกกว่าหน้าเต็นท์อีกเช่นเคยครับ คันนี้เปิดมาที่ 59,000 บาทเท่านั้นเอง ไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆ กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายๆเลยนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ สีเดิมบ้าง ไม่มีชนหนักยังสวย อาจจะมีริ้วรอยกันบ้าง พิกัดดูรถอยู่กำแพงเพชรนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ภายในยังสภาพดีครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับ เบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลัง กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน คอนโทรลสวยงามสมบูรณ์สะอาด ไม่แตกหักไม่ชำรุด พร้อมกับเครื่องเล่นเสียงครับ ไปเปิดฟังเพลงกันไม่มีเหงา พวงมาลัยมีแอร์แบ็ก กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเลยเดียว สมบูรณ์พร้อมใช้ 59,000 บาทครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ